นี่ หมดอารมณ์ ของจริงเทคแรกตากล้องไม่เปิดไมค์ วันนี้ตื่นเช้ากันหน่อยไปตกปลา หากิน เราขี้เกียจคึกแล้วกูไม่มีอารมณ์วันนี้อารมณ์เสียเสีย แขกรับเชิญพิเศษ คุณกาย นะฮะ เขาเป็น
ไม่คัน
เออ ตอนกูไม่อัดไม่มึงไม่มาวะ ตอนกูอัดนี่มึงขับกันยังเลย เออเหมือนมึงรู้งานอ่ะ เขาเป็น เจ้าของบริษัทยักษ์ใหญ่
บ้าไม่ใช่
เอ้ยไม่บริษัทบ่อปลาวันนี้ผมได้รับเกียรตินะฮะกูไม่ได้รับเกียรติหรอกกูหน้าด้านกูหน้าด้านมาบอกว่ากูอยากตกปลามันก็เลยตกไปละเพื่อนมากับมันหน่อยให้มันพาไปตกปลานะวันนี้ใช่ไหมครับคุณกาย
ครับ
ไอ้เหี้ย
มีเนี่ยครับมีแค่นี้แหละที่บอกผมติดก็มีเนี่ยมีอันนี้มีพวกตะคงตะข่าย
มันคืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไร
นะ
อันนี้มันคืออะไรพูดได้ดิ
มันคือมันก็คือเหยื่อตกปลาแหละครับ
ลำ
เออลำขนมปัง
ไปกันเถอะเรารู้สึกว่าต้องไปตกปลากันแล้ว
มึงอย่าทิ้งเดอะทอยไว้ดิ
เดี๋ยวถอย
อย่าลืมจะทอยนะ เสียงกูยังกระหม่ำ
นอนได้แล้วอ่ะตอนนี้นะครับเราเราก็ได้มาถึงทำการอันนี้แล้วนะบ่อตกปลานะโอ้ผมผมรู้สึกอันนี้มาครับพวกมึงหนีไปไหนอ่ะเฮ้ยไปไหนบอลลัทธิแล้วนะฮะตอนนี้เราได้ทำการดึงบ่อตกปลากันแล้วนะฮะผมรู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับโอ้ my god ไม่ตายผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับบ่อบ่อใหญ่ขนาดนี้บ่อตกปลาโอ้เกิดมาไม่เคยแบบตกปลาแบบเป็นเป็นบ่อเป็นแหล่ง
ไอ้กิวโดดลงไปดิ
เลี้ยงใหญ่ขนาดนี้นะฮะโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปทำการเตรียมบงเตรียมเบ็ดกันนะฮะเพื่อจะตกปลาโอ้ผมรู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับว้าว
หมอ
คำเตือน วิดีโอรายการนี้ค่อนข้างมีคำพูดที่หยาบคายเหมาะแก่ผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป และอาจจะมีการแสดงที่รุนแรง คุณไม่ได้เกิดในทุ่งลาเวนเดอร์ เกิดในโรงพยาบาล you know โปรดใช้สมองของคุณดูอย่างมีสติ ชอบกดไลค์ กดแชร์ กดดิ ไม่มีสาระ รับชมเพื่อความบันเทิง พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ พี่น้อง
กด sub ให้กูด้วย คุณกายครับ
โอ้ยหมาฮัลโหลน้องๆ สวัสดีครับ
มันจะติดเห่านี่มันจะหยาบงานหยาบ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้เหรอ
คุยกับกล้องสิ
คุยกับกล้อง
อ๋อ อ๋ออันนี้อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่า
ไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ร้านผมมีขายนะครับ
ใช่ครับปั้นให้เป็นก้อนนะพอลงไปในน้ำปุ๊บมันจะแตกงี้ปลาก็จะมาพอปลามาปุ๊บก็หนีไป
คือตอนเนี้ยถ้าจะตกปลาอย่างเดียวอ่ะไม่ไม่มันไม่ต้องเล่นเกมกันด้วยนะฮะแล้ววันนี้เรามีเกมแข่งกันใครตกปลาได้เยอะที่สุดใครเยอะสุดชนะคือที่หนึ่งเลย
แล้วใครแพ้
คนแพ้อะไรดีวะไอ้เหี้ยจับแม่งโยนลงคลองเลยไหม
เฮ้ย
แม่ ไอ้วุฒิที่มึงคิดไว้ตอนแรกคืออะไรนะ
แดกลำ
แดกลำโอ้โห กินลำถูก
เอางี้ดีกว่า
กูเล่นด้วยด้วยเนี่ย
ค้างตามจำนวน
แล้วแต่แล้วก็จะเล่นด้วยกันแล้วแต่
เออกูเล่นด้วยกูเล่นด้วย
ค้างตามจำนวนปลาที่เยอะที่สุด เอาตัวหนึ่งกี่วิดีกว่า
เอ้ยตัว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 ละสิบวิไป
เออตัวละกี่วิดีกว่า
ตัวละสิบวิไป
อ่ะอย่างเช่นกูได้สามสามสามตัวเงี้ยก็สามสิบวิใช่ไหมเออแล้วเออเอามาบวกกันแล้วก็
เออเออ
เออ
ค้างถ้าเป็นนาทีก็นาทีเอาดิ
เออ
อ่ะจัดไปนะฮะตามนั้นฮะ
เออ
ตอนนี้นะฮะปลาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตอดมากเลยนะครับ
เห็นเห็นเห็นกล้องเห็น
นะเห็นไหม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 
เห็นเห็นเห็นใช่ใช่
เริ่มเริ่มนะฮะมันมันหนักจังอะเฮ้ยไม่คิดไปเองอะมันหนักจริงนะเว้ยเพื่อน เอาไอ้
มาว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยตัวแรกเด็ด
ไอ้แจ็คได้ไปแล้วหนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้มครับ น้องน้องน่ารักไหมน้องจับกูหาพ่อมึงกูกำลังอยู่ของกูดีๆสุดยอดผมได้แล้วหนึ่งตัวนะฮะ mission โอเคเออออกง่ายเว้ยเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนมุมบ้างนะ เปลี่ยนวิ่ง อันนี้ตากล้องผมนะฮะกำลังจะทำการเบี่ยงเบนนะครับเออผมเดี๋ยวผมผมอ๋อพี่ลุยเลยครับ
อู้ไอ้ อู้
อ้าวชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้วไอ้กายเพิ่งเตือนเลยเมื่อกี้
ชิบหายแล้ว
ไอ้กายไม่เพิ่งเตือนเลยบอกระวังฟู่นะเล่นได้ระวังฟู่เอานิ้วล้างๆหน่อยเรียบร้อยเลย
เฮ้ยผมผมได้อีกตัวแล้วอ่ะเนี่ยผมหนักแต่ก็เอ้ยตัวใหญ่ว่ะมึงดูมึงดูคันเบ็ดกูดิ เฮ้ยได้เว้ยเฮ้ยได้สองก็เนี่ยหรือตัวเดียวเฮ้ยสองตัว
เฮ้ย JACKKIY double
ไอ้วุฒิก็ได้
เฮ้ย ตรงนู้นก็ได้ครับ
เอ้า
เอ้าตกรีบขึ้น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 
กูได้สองตัวโอเค
ได้ตัวหนึ่งครับผมได้ตัวหนึ่งน่ารัก
แต้มครับ
ผมได้สองตัวแล้วครับผมสองคะแนนตะกล้องหนึ่งนะฮะนะครับตะกล้องเอาปลาออกครับพร้อมได้เลย ไม่ได้อะไร ถุงขยะถุงขยะแล้วเราหายหมดแล้ว
ก่อนได้ไปศูนย์คะแนนนะครับผมได้ขยะไม่นับ
กูใส่ทุนด้วยเดี๋ยว
เอา
หลุด
เอาขาด
เอา เอา ไอ้มันกูขาดขาดเลยโอ้โหจบเฮเลย
ใส่ใหม่จ้ะ
ไป ไปหมดเลยทั้งยวงอยู่ทำอะไรอ่ะ
รอบนี้ไม่แตก
คิวใช้ทุ่นลอยนะฮะเฮ้ยต่อแล้วเดี๋ยวก็หลุดเฮ้ย
นั่นไง
มึงต้องถือลำตลอดแล้วถือลำเรื่อย
ๆแดกลำแน่
แพ้คุณเตรียมตัวแพ้ผมไม่ได้นะคุณจะต้องสู้เต็มที่ดิ
ตายเถอะ
ไอ้ปอนยังไงเนี่ยของมึงเนี่ยดูเบ็ดผมนะฮะท่านผู้ชมผู้เจริญนะฮะ
นี่เป็นการแสดงให้ดูท่านผู้เจริญ
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
แปลกใจจริงๆปลาไม่กินลำ
เหยื่อกูได้กินเหยื่อปลาแน่นอน
เฮ้ยมามามา ไอ้วุฒตกมือเลยว่ะเฮ้ยเอาว่ะ โก้เกิน ไปครับพี่ปอนเต็มระบบ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เป็นไงครับตกมือผมไม่มีอุปกรณ์ผมก็ตกได้
ไอ้วุฒสองเว้ยเฮ้ยเหมือนไอ้วุฒจะมาว่ะรอบนี้ไอ้วุฒมาว่ะ
ผู้ชะตากรรมชีวิต
เหลือเหลือสองคนนี้ไม่ได้อะไรสักตัวครับพี่วุฒกูจะต้องปกป้องน้อง
แล้วน้องติดตะข่าย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้กิวได้ ไอ้กิวได้ไอ้กิวได้เอ้ยไอ้กิวได้เอ้ย เอ้ย
ไม่ใช่กูแล้วล่ะ
เดี๋ยวดูดิกิวได้เว้ยไอ้ขี่กันปอนเลยขี่กันปอนเลยขี่ปอน
แดกลำแน่มึงแดก
ไอ้เบอร์ไอ้บอสมึงอะ เอ๊ะบอส
รออยู่รออยู่
มามาลุยต่อ
เฮ้ยแม่งตอบแม่งตอบ
Five minutes later.
ก็นี่นะครับผมได้มาอีกหนึ่งตัวได้เออสามตัวแล้วสามตัวแล้ว
ดูสิครับ ผมได้ตัวที่สามแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้กล้องอยู่ตรงนู้นไม่ได้เอามาโอเคผมได้สามคะแนนแล้วเท่ากับตากล้องของผมนะฮะผมสามวุฒิสามไอ้กิวหนึ่งไอ้ปอนศูนย์ ตอนนี้นะฮะตะกอเป็นอย่างนี้นะฮะโอเคไปตกกันต่อครับ
เฮ้ย ตัวที่สองนะครับน้องๆนี่อย่างน้อยก็ไม่แดกลำแล้วลำน่าจะอร่อยน่าดูนะครับอิจฉาพี่ปอนเกิน
รู้เรื่องเลยกู เราต้องแดกวันนี้
เรียบร้อยเลยไอ้ปอนเตรียมกินลำกัน ปอนมึงยังสามารถสู้ได้ไหมเพื่อน
มาดิมามา
มาดิมา
ติดแล้วติดดิต้องติดติดเดียวก็ยังเอา
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย พี่แม่งตามมาติด
เฮ้ยปอนได้หนึ่งแล้วไอ้ปอนมาแล้ว
ในที่สุดนะครับน้องๆในที่สุดกูก็ได้
แต่ก็ยังเป็นผู้ที่ต้องแดกลำอยู่ดีถ้าได้แค่ตัวเดียว
ไม่นานหรอก
ไหนครับ JACK KIY ครับได้มาอีกหนึ่งตัว
ผมได้น้องมาอีกหนึ่งตัวนะครับติดปากเต็มๆเลยนะครับโอเคเราได้หนึ่งตัวแล้วเดี๋ยวเราเอาไปเก็บกว่าผมตัวที่สี่แล้วนะฮะจังหวะนี้นะครับผมได้ปลาครับนี่ double นี่ตัวหนึ่งผมมี double double fish ตอนนี้ผมเมื่อกี้ผมสี่ตัวใช่ไหม ห้าหกหกตัวแล้วตอนนี้โอ้โหสุดยอดโคตรเจ๋งกูแดกขาดแล้วกูไม่ต้องแดกลำแล้วไปตัดก่อน ไหนคะคนดี ไหนคะ ปอนไอ้กิวว่าไงกิว
รอกูก่อนรอกูก่อน เดี๋ยวช้าได้พาเล่มงาม
กูมาช้านี่ไง
ปอนเท่าไหร่สองตัวไอ้กิวก็สอง ไอ้วุฒิเท่าไหร่สามกูหกเดี๋ยวกูเอาตัวที่สิบให้ดูเอาเอาปอนตีกับปลาแล้ว
จะทิ่มตามึงเอาเนี่ย
เฮ้ยได้อีกแล้วเว้ยได้อีกตัวตัวที่เจ็ดนะฮะของผมนะฮะตอนนี้ตายเถอะพระเจ้า
ตอนนี้ ตอนนี้นำโด่งเพื่อนแล้ว
นำโด่งเพื่อนแล้วกู
แล้วเราว่าไงครับ
ที่ตกเพิ่มนี่คือวิที่แดกลำนะที่อมลำ
กูปกติ ดู ตัวที่แปดนะฮะท่านผู้ชมโอ้โหผมนี่เก่งอยู่แล้วผมบอกเลยระดับผมอะ
มันเติมซื้อ item เบ็ดมึงตีบวกไอ้
นะฮะตัวที่แปดของผมนะฮะตอนนี้โอ้ยตายเถอะพระเจ้าโอ้โหผักบุ้งผักบุ้งเต็มไปหมดเลยนะฮะโอเคได้ตัวที่แปดแล้วตอนนี้อันนี้ครับผมเปลี่ยนกติกาใหม่นะคือใครถ้าผมครบสิบตัวหรือใครครบสิบตัวเนี่ยให้ตัดไปเลยตัดเกมจบเลยนะฮะแล้วแล้วก็มาวัดคะแนนกันเลยว่าใครที่น้อยกว่าก็คือผมก็คือนั่งบัลลังก์ชิวๆเลยตอนนี้โอเค
แล้วก็ดูผมด้วยนะครับผมก็คือแบบ
เฮ้ยตัวที่สาม
ตัวที่สามนะครับ
ไอปอนไอปอนด้าเซ็งแล้วนะฮะจังหวะนี้นะฮะ นั่นมันเจ็บไหมมันเจ็บไหมนะฮะเพื่อนๆก็ไม่อยากจะโม้อะผมผมเป็นลูกชาวนานะแล้วผมก็แบบโตมากับท้องนาผมวางปลาวางเบ็ดอย่างเงี้ยวางไว้เก่งตั้งแต่เด็กอยู่แล้วอะผมก็เลยได้มาตัวที่เก้านะก็ ทิ้งห่างแล้วพวกเพื่อนๆผมก็ได้เพิ่งสามตัวเองนะผมก็ได้ตัวที่เก้าแล้วตอนเก่งเกินนะนะไม่อยากจะโม้เท่าไหร่หรอกนะโอเคเดี๋ยวตัวสุดท้ายนะจบเกมอินเกมเลยรู้สึกว่าตอนนี้คนที่น้อยสุดคือไอปอนนะตอนนี้เดี๋ยวไอปอนเตรียมเตรียมแดกลำนะ
เสมอแล้วกิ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 ้ว
สามสามเหรอ
เออเอ้ยกิ้ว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 
เฮ้ยเอาดิ
เอ้ย กูอยากแดกลำกับมึง
ตัดกูก็ด้วยแหละแดก
สามหมดเลย
กูไม่น่าเปลี่ยนเบ็ดเลยว่ะเบ็ดเบ็ดเก่ากูก็ดีอยู่แล้วเลย
ไอปอนแม่งคุยกับปลาละโอเคเมื่อกี้ไปพ่อคุณกายนะฮะได้เอาโค้กมาให้เรา
เป็นสปอนเซอร์หลัก
สปอนเซอร์หลักสปอนเซอร์หลักทั้งเบ็ดทั้งสระทั้งเหยื่อทั้งอะไรโอ้โหเขาให้หมดเลยนะฮะใจดีมากเลยครับขอบคุณพ่อมากเลยครับ เกี่ยวเก่งดิ
อะไรนะใครแดกลำนะใครแดกลำนะ ใครแดกนะครับน้องปอนใครครับใครครับน้องปอนใครครับ
เราก่อน
เอ้ยกิวสี่นี่เหลือแต่ไอ้วุฒิกับไอ้ปอนละ วี เอส กัน
น้องๆ
มันเกิดอะไรขึ้นครับ
แน่นอน เกมพลิกครับ
คืออะไรไอ้ปอนก็ติดไอ้ไอ้กิวก็ติดไอ้ปอนเท่าไหร่ละ
สามเอ้ยสี่ดิ
เอา
อ้าว
เอา
อ้าว
กับกูเสมอดิ
อ้าวเสมออยู่ไอ้มึงรอกูห้า
ไอ้กิวเท่าไหร่ ไอ้กิวห้าไอ้ปอนสี่
สี่พุทธสี่
เอ้ย
วุฒิสี่นะฮะตอนนี้กูเก้า
เอ้ยโอ้ยเกี่ยวตีนเกี่ยวตีน
ทำไมเจ้าของบ่อเพิ่งมาวะ
เสร็จมาตอนจะจบเกมแล้วด้วย
ข้าวเหนียว
เอาปลามาย่าง
กินป่ะแบบ
เออเอามาชิ้นหนึ่งอะไรอะดากไก่
ดากไก่กินป่ะทุกคน
กินซะเดี๋ยวได้กินลำ
คือ
ก็ตัวเดียวจบเลย
คือเพื่อนๆตอนเนี้ย คือตัวเดียวมันจบแล้ว มึงรู้เลยไหมมันติดสองอันแต่กูยังไม่เอาขึ้น
มึงเยอะเยอะไอ้กูก็
ก็กูเยอะๆไงกูอยากจะรู้ว่าตอนสุดท้ายให้มันตัดสินเลยระหว่างไอ้วุฒิหรือไอ้ปอนเพราะกูไม่อยากให้เป่ายิงฉุบกันอยากให้มันตัดสินกันรอบสุดท้ายคือฝีมือมึงตกไง
เอาสามคนเลย
เอ้า
เอาตัดเลย
<laughs> มึงรีบเหรอ
ตัดเลย ตัดเลย
มาแล้ว
ตัดเลย
เออเออรอรอดูก่อนรอ
อ่ะกูให้มึงหมดหมดเหยื่อ
ไอ้ปอนเท่าไหร่
ห้าเข้ากิว
อ่า
พากิวไอ้วุฒิไอ้สี่มึงดูดิเบ็ดกูเนี่ยมันเนี่ยมันเคลื่อนแล้วเนี่ยมันตรงแดวเลยเนี่ยมันตึงแล้วเนี่ยแต่กูไม่เอาขึ้นเฉยๆแล้วกูลองเอาขึ้นมาแล้วกูเห็นปลามันกระตุกตรงไอ้เบ็ดกูแล้วแต่กูเอาเอาให้มันว่ายในน้ำต่อกูยืดเยื้อแก
หลุดไปแล้วอ่ะ
กูหก
ตัวที่หก ตัวที่หกครับผมก็คือทิ้งห่างน้องๆแล้วอ่ะไม่อยากกินลำอ่ะครับอืม
เขาธรรมดาที่ไหนล่ะ
กูรอแดกลำเลย
เฮ้ยวูดอาจจะได้ก็ได้ไม่ได้เว้ยกูต้องเสมอไอ้คิวยายวูด
เอาขึ้นเลย
ไอ้เกล กูมากับมึงแล้ว
เฮ้ย
สอง
จะล่อตูดกู
หกหก สี่ ไอ้พุทธเตรียมกินลำเลยมึงดูดีๆเนี่ยเห็นไหม ของกูเนี่ย เนี่ยเอาเนี่ยตัวที่สิบ
นี่นะครับของผมนะครับ
เอ้ยกูชนะแล้วเอ้ยถ่ายคลิป ไม่ได้ถ่ายกู
ไอ้ไอ้แจ็คไอ้แจ็คชนะกูแดกลำ
คือตอนนี้ตากล้องผมนั้นกำลังพร้อมที่จะกินลำแล้วนะฮะเป็นครั้งแรกในชีวิตของเขานะฮะอายุ สิบเก้า ยี่สิบ ปีนะฮะได้ได้ลองกินลำของปลานะฮะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะฮะก็ตอนนี้นะฮะเราผลตัดสินออกมาแล้วนะฮะผมเนี่ยเป็นคนชนะนะผมก็ไม่อยากโม้หรอก ก็เป็นแบบเออคนคนไทยบ้านนะนะก็ตกปลาเป็นนะนะเออแล้วก็มาแบบนี้ก็คือ easy easy มึงอะเลิกตกแล้วนะมาไอ้วุฒนะฮะเป็นคนที่แพ้ครูได้กี่คะแนน
Easy อะไรวะสี่เหรอ
สี่
สี่สี่
คุณอยากกินแบบไหนครับ
เราจับเวลาตอนที่ลำเข้าปากนะเว้ย
ให้ให้ให้เพื่อนให้เพื่อนป้อนให้เพื่อนป้อน
อ่ะ เดี๋ยวเริ่มจับได้นี่นะฮะเวลาของเรานะฮะกายเข้ามาครับโฟกัสที่จอจอโทรศัพท์เลยครับนี่เต็มปากเต็มคำนะฮะ นี่เห็นไหมไม่ไหวจะแกงนะฮะนี่แกงแกง
แกงเลย
แกงปากนะฮะ
ก็ก็อยากลองอะครับเพราะว่าเห็นปลามันกินกันจังเลยก็อยากรู้ว่าอร่อยหรือเปล่าแค่นั้นเอง
อื
ของแท้
ม
อยากรู้รสชาติ
<laughs> นี่ตอนนี้นะมันเป็นขนมปังใช่ไหมกาย
ใช่มันเป็นลำ
เออ
พร้อมแล้วครับ
เตรียมห้องน้ำไว้พร้อมยัง
กดเวลาแล้วนะ
กด
อืม อืม
รีบรถรีบรถอย่าขาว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 นะฮะ
อย่าอย่าอย่าพ่นใส่หน้ากูพอ ตอนนี้คือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
ใจเย็นใจเย็น
อย่าหลุดอย่าหลุด หลุดกินใหม่
วุฒกลายเป็นปลาแล้ววุฒ โอ้ยไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหวพอพอกี่วิ
ไม่ไหว
ติดเต็มปากก็ลืมด้วย
ครับกี่วิ
ไม่ไหวอ่ะไอ้เหี้ย
รูดรูด
โอ้
ไม่ไหว
อย่าไปกินนะน้องๆ
ไม่ไหวว่ะ
ล้างปากล้างปาก
ไม่ไหว
ตูดไก่เมื่อกี้มึงอ่ะตูดไก่มึงไง
ก็โอเคครับเจอกันไปกับการแข่งขันนะฮะวันนี้ก็พี่วุฒิอาจจะทำได้ไม่ตามสัญญาเมื่อกี้นะฮะก็ก็เหมือนกับประเทศเราเนาะก็มีคนคนหนึ่งทำทำไม่ได้ตามสัญญานะก็ไม่เป็นไรนะเออใช่
ไอ้เหี้ยนี่ผิดสัญญา
ขอเวลาอีกไม่นาน
แล้ว แล้วจบกันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ช่องเราด้วยนะครับมีกิจกรรมอะไรเพื่อนๆสามารถแนะนำได้นะครับทีมเราจะได้แบบว่าเอามาลองเล่นกันครับไปครับสวัสดีครับ